ได้ค่ะ ให้ทวนคำถามให้ไหมคะ
ได้
พูดได้เลยนะ
ค่ะ
พูดได้เลยปะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นคำถามให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
<laughs>
เชิญได้เลยค่ะ แนะนำตัวเองสั้นๆนะคะ
อ๋อชื่อติ๊กค่ะ
ค่ะนำชื่อนามสกุล
รุ่งทิพย์ศิริคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
อายุ48ปีค่ะ
อายุ 48 ปีอาชีพล่าสุดค่ะ แล้วก็การศึกษา
การศึกษามัธยมต้นค่ะม.3ค่ะ อาชีพตอนนี้
ค่ะ
ทำ พลาสติก รีไซเคิลค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอาการเจ็บป่วยไหมคะ หรือว่ามีโรคประจำตัวไหม หรือว่าแข็งแรงปกติดีอะค่ะ
อืม ก็ปกติดีค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนเคยเป็นไมเกรนค่ะแต่ว่าตอนนี้หายแล้ว
ตอนนี้ ค่ะ แล้วตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ที่สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร ถ้าอย่างนั้นต้องการสังกัดภาคการศึกษาเป็นภาคกลางไหมคะ หรือว่าภาคไหนเอ่ย
ภาคกลางก็ได้ค่ะ
ค่ะ ภาคกลางนะคะ ขอถามนะคะ ในเรื่องของการรักษาศีลห้าแบบปกตินะคะศีลห้าถือศีลห้าได้ตามปกตินะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ จะรับฟังแล้วก็ทำตามมติหมู่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
จะสามารถทำงานเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอทราบเหตุผลนะคะ ว่าทำไมถึงสนใจมาเรียนสถาบันวิชชารามนะคะ
ก็ศรัทธาค่ะ
ศรัทธาอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> ท่าน
<laughs>
มีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ศรัทธาในอาจารย์ของว่า
ค่ะ
มาแล้วก็ เข้าใจง่ายค่ะแล้วก็ศรัทธามาก
ค่ะ แล้วติดตามดูแพทย์วิถีธรรมผ่านช่องทางไหนหรือว่าติดตามมานานแค่ไหนแล้วคะ
2 ปีค่ะ ยูทูบค่ะ
ทาง YouTube นะคะ ค่ะ แล้วไม่ทราบว่าพอมาฟังได้ปฏิบัติตัวแล้วเป็นยังไงบ้างได้ประโยชน์อะไรจากการที่มา ดูแลตัวเองตามหลักการแพทย์วิถีธรรมนะคะ
ได้ประโยชน์เยอะเลยค่ะ <laughs> สุขภาพดีขึ้นค่ะแล้วก็
ค่ะ
สุขภาพกายสุขภาพใจ สุขภาพจิต
ค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็
จากเมื่อก่อนเคยวีนก็เลิกวีนแล้ว
<laughs> เมื่อกี้เหมือนจะได้ยินเสียงคุณลูกยืนยัน <laughs> หมายถึงว่าเมื่อก่อนจะอารมณ์โมโหง่ายเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
อาจจะวีน กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดใส่สามีใส่ลูกน้องอะไรแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ อารมณ์เย็นขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่เคยโกรธเลย
ค่ะ โอ้ ก็ได้เห็นถึงความแตกต่างนะคะ ค่ะ ก็ ข้อมูลน่าจะครบถ้วนนะคะ พี่น้องมีตรงส่วนไหนจะสอบถามคุณรุ่งทิพย์ไหมคะ ค่ะมีไหมคะถ้าไม่มีก็ขออนุญาตนะคะเข้าสู่การโหวตนะคะ พี่น้องมีสิทธิ์โหวตได้ทุกท่านในนี้นะคะท่านใดที่เห็นคัดค้านนะคะ ในการสมัครครั้งนี้เชิญยกมือค่ะ ไม่มีนะคะผ่านแล้วนะคะคุณรุ่งทิพย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ
ขอบคุณ
สาธุ
แสดง
ค่ะ
ค่ะ
ความ ยินดีต้อนรับค่ะมาเป็นครอบครัว
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
พุทธะ ด้วยกันนะคะ
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะท่านต่อไปขอเชิญท่านต่อไปเลยนะคะเห็นยกมือเอาไว้หมาย